ร้านหวังบู่นะฮะเป็นข้าวหมกไก่เจ้าเดียวที่ผมกินนี่คุณผู้ชมเก้าสิบเก้าบาท ผมกินได้วันหนึ่งอะ ขายได้วันละกิโลฮะไก่
ถ้าเกิดมีออเดอร์ด้วยอะไรด้วยก็เดือนหนึ่งเนี่ยเป็นเป็นตันเหมือนกัน
สวัสดีครับ CEOข้างทาง อี พี นี้นะฮะเป็น อี พี ที่เรียกว่าผมกินมาประมาณสักสิบเจ็ดปีได้แล้วกินตั้งแต่อายุยี่สิบห้าตอนนี้สี่สิบสามร้านหวังบู่นะฮะเป็นข้าวหมกไก่เจ้าเดียวที่ผมกินไม่เคยกินข้าวหมกไก่ที่ไหนเลยนอกจากที่นี่พี่เพิ่งรู้ว่าหวังบู่คือนามสกุลไม่ใช่ชื่อ เออแล้วพี่ไม่รู้ว่าป๋าแกชื่ออะไรเราไปคุยกับป๋าดีกว่า สวัสดีครับป๋าผมกินกับป๋ามาสิบเจ็ดปีแล้วผมไม่รู้จักชื่อป๋าเลย
อ๋อครับผม
ชื่ออะไรครับ
อ๋อชื่อเรียกหวังบู่เขาเรียกหวังบู่
หวังบู่เขาเรียกหวัง
อ่ะ
ผมเพิ่งรู้ว่าเป็นนามสกุล
อ่านามสกุลส่วนมากเขาจะเรียกหวังบู่
อ่า อ่าเมื่อก่อนผมไปกินร้านปากซอยอ่ะ
อ่า
ผมเห็นป๋านั่งถือไม้
อ่าใช่ใช่
แล้วก็ซ่อมนาฬิกา
อ่าซ่อมเลย
นะอันนั้นคืองานอดิเรกเหรอครับ
ครับ ครับผมตอนนี้ก็ยังซ่อมอยู่
อ่า ตอนนี้ก็ยังซ่อมอยู่ถ้าใครมาทันนะจะเป็นการกินข้าวหมกไก่ที่สนุกมากแกจะนั่งอยู่บนชั้นลอยแล้วก็นั่งมองแล้วก็สั่งลูกน้องทำงานไว้สูตรมาจากไหนครับเนี่ย
ผมทำงานอยู่บางลำพูฮะสิบสามห้าง
ครับ อ่าสิบสามห้างบางลำพู
ได้ค่าแรงวันละห้าบาท
ครับ
ก็อยู่ในครัวทำเนี่ยข้าวทำอะไรได้ตรงนี้
อ๋อก็คือ
อยู่ในครัว
ในครัวของร้านอื่น
อ่าแล้วละอ่าใช่ใช่เราทำงานที่นั่นแหละ
เปิดมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ห้าสิบสี่ปีใช่ไหม
ห้าสิบสี่ปี อยู่มาก่อนผมเกิดอีกอะ
ครับผมสมัยนั้นทองบาทละสามร้อย
ทองบาทละสามร้อย
สมัยจอมพลสฤษดิ์ฮะ
จอมพลสฤษดิ์นี่ก็สองสองห้าหนึ่งหก
ครับผม
สูตรไม่เคยเปลี่ยน
ก็พยายามจะไม่ให้เปลี่ยนลูกหลานทำอาจจะมีเพี้ยนๆหน่อย
หวังบู่อายุเท่าไหร่แล้วครับ
เจ็ดสิบสี่
เจ็ดสิบสี่ปี
ครับผม
งั้นเดี๋ยวผมขอไปทานก่อนสวัสดีครับ
เชิญเชิญฮะเชิญ
นี่อ๋อ ลอตเตอรี่เก่า อันนี้ของใหม่ชาชัก ไม่หวานดี เออรสชาติกำลังดี นี่ครับผมจะกินกับอันนี้ มันเละได้เลยอ่ะ จริงๆพี่เป็นคนพระประแดงที่พระประแดงเขาก็จะมีชุมชนสุเหร่าอย่างเงี้ยมันก็จะมีอาหาร ซึ่งตอนเด็กๆกินไม่ชอบจนได้มากินที่นี่แหละเมื่อก่อนกินอยู่หน้าวัดพิชัย
อันนี้ขับผ่านเจอเข้าเลย
ใช่ใช่
ไม่มีใครแนะนำ
มีดิมีคนคนพื้นที่แนะนำ
อ๋อ
อืมก็เลยลองกินดูเฮ้ยได้ว่ะมีสิบสาขา
ครับ เป็นภายในครอบครัวหมดเลยครับ
อืม
พี่ไม่ได้กินรสชาติเดิมๆแบบนี้มากี่ปีแล้วพี่
กินเรื่อยๆสั่งสั่งไลน์แมนแต่ทุกครั้งไลน์แมนจะโทรไปถามพี่สั่งจริงๆใช่ไหม
มันไก่
กลัวกลัวไม่เอา
เหมือนเดิม
เด็ด กินกับพริกขี้หนูครึ่งเม็ด
คือเมนูเขาหลากหลายมากเพิ่มจากเดิมเยอะมาก
ใช่
อืม
เยอะพี่
แต่พี่ไม่เคยกินอย่างอื่นเลยนอกจากไอเนี่ยข้าวหมกไก่อ่ะแล้วมึงก็รู้จักกูไม่มีทางหมดอยู่แล้วจานขนาดนั้น
หมดไม่หมด ผมบอกพี่กินหมดวะ
อยู่ในซอยสมุทรนิเวศห้า ซอยสุเหร่าฮะสมุทรปราการกลิ่นเครื่องเทศไม่แรงมากปกติข้าวหมกไก่กลิ่นเครื่องเทศจะแรงๆหน่อยถ้าไม่ใช่คนอิสลามส่วนใหญ่จะไม่ชอบค่อนข้างเป็นอาหารเฉพาะนี่คุณผู้ชมเก้าสิบเก้าบาท ผมกินได้วันหนึ่งอ่ะส่งมื้อสามสิบเองนะ
ใช่
<laughs> เฮ้ย
เป็นลูกค้า
กูเหนื่อยแล้วนะ ผมจะไม่ไหวแล้วนะฮะผมเริ่มอิ่มแล้วคือไอ้ที่กินไม่หมดนี่ไม่ใช่อะไรนะมันเยอะอะ เยอะมากอะ ลูกค้ารู้เราบอกเขาทุกรอบเรากินน้อย
สวัสดีค่ะเหมือนกันค่ะ
สวัสดีครับ พี่นะ
ค่ะ
เป็นลูกสาว
ใช่ค่ะ คนโตค่ะ
อืม
ค่ะ
ลูกสาวคนโต
ค่ะ
ร้านนี้เปิดมา
โอ้โฮ เปิดมาตั้งแต่ตัวเองอายุ สิบเจ็ด ขายของก่อนแล้วค่อยไปเรียนหนังสือค่ะ
จานเท่าไหร่ฮะตอนแรกที่เปิด
โอ้ ที่เปิดมาตอนนั้นประมาณ แปด บาท
แปดบาท
แปดบาท ประมาณ แปด บาทค่ะ
ข้าวจานละแปดบาทนึกไม่ออกแล้วว่า ทุกวันนี้ขายได้ วันละกิโลฮะไก่
อย่างวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็ประมาณ สี่ สี่ร้อย กว่าโล อย่างวันธรรมดาก็ประมาณ สามร้อย ถ้าเกิดมีออร์เดอร์ด้วยอะไรด้วยก็เดือนหนึ่งเนี่ยเป็น เป็นตันเหมือนกัน แล้วแต่ออร์เดอร์มาด้วย
มีกี่สาขาครับตอนนี้
มี เก้า สาขา แต่ตอนนี้ก็จะ เนี่ยสาขาที่ลาซานนี่ก็เพิ่มมาอีกสาขาหนึ่งนะคะฝากไว้ด้วยนะคะ
อ่ามีลาซานด้วยเมื่อไหร่จะเปิดแถวทองหล่อครับ
ที่ไป โอ้โฮ แต่ แต่ทองหล่อ <chuckles>
<laughs>
ค่า ค่า ค่าเช่าแพง <chuckles>
อร่อยขนาดนี้เคยมีคนซื้อสูตรไหมฮะ
มีค่ะ ก็มีคนมาขอซื้อสูตรเหมือนกัน แต่ทีนี้เราบอกญาติพี่น้องเราเยอะ
อืม
เราก็อยากจะแบบ เงี้ยเราอยาก
ที่มีส่วนใหญ่ก็คือเป็นญาติพี่น้องทั้งนั้นเลย
ญาติพี่น้องหมดเลย ใช่ค่ะค่ะ
เคล็ดลับความอร่อยคืออะไรครับ
ก็คือต้องสดใหม่ทุกวัน ก็คือถ้าเหลือหรือไงเราก็ทิ้งเลย
อ่า
ค่ะ อย่างงั้นเลย แล้วก็ไม่มีการค้างไม่มีอะไรค่ะ ค่ะ
ทำใหม่ทุกวัน
ใช่ค่ะ น้ำจิ้มก็ทำวันต่อวันเลยค่ะ
อ่าน้ำจิ้มนี่ก็ไม่ใช่ซื้อด้วย
ไม่ได้ซื้อทำเองค่ะ ค่ะ
ครับผมมีเมนูอะไรที่แนะนำบ้างครับที่ควรที่มาแล้วต้องกิน
อืม มาที่
อ่าผมอ่ะผมกินไอ้นี่อย่างเดียว
มาที่ต้องกินนี่คือ อ่า ข้าวหมกไก่ที่ก็เก้าเก้า
ครับ
แปดสิบ แล้วก็มี เจ็ดสิบ บาท มีหมกเนื้อ แล้วก็ซุปเนื้อค่ะ แล้วก็ยำไก่แซ่บ
ยำไก่แซ่บอ่าตัวนี้
แล้วก็ข้าวมันไก่ย่าง หมกไก่ย่างค่ะตามด้วยต้องมีชาชักด้วย
อ่า ชาชักด้วย
ค่ะ ชาชักสูตรของทางร้านเลยนะคะเป็นชาใต้ค่ะ
อ่า อันนี้ผมก็เพิ่งมากินนะเมื่อก่อนไม่มี
ค่ะ เข้ม อ๋อ ไม่มีค่ะ อันนี้เข้มข้นค่ะค่ะ
ผมชอบที่มันไม่หวาน
ค่ะ
นะครับ โอเค
ซุปหางวัวก็มีเป็นบางวันค่ะ
ครับ
ค่ะ
จะบอกว่าฝากร้านก็ฝากไปเยอะแล้ว
ก็คือว่าอยากจะให้มาอุดหนุนทุก ๆ สาขาที่เป็นหวังบู่นะคะแล้วก็สาขาของหนูเนี่ย
ครับ
คือสาขาที่เนี่ย คือบรรยากาศดีเป็นกันเอง คือร่มรื่น เอ่อ จุดเด่นก็มีของเก่าของโบราณให้ชมดูนะคะคิดถึงย้อนอดีตได้ค่ะ
ครับ
ก็เข้ามาจากโรงเรียนสตรีนะคะ ตรงเข้ามาประมาณ ห้าร้อย เมตรอะค่ะ สุขุมวิท สามสิบห้า ซอยอัศวนนท์นะคะ
ข้าวมันไก่สูตรบางลำพูสิบสามห้างรสชาติยังเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
มาลองเมนูอื่นกันบ้างนะผมกินแต่อันนี้อย่างเดียว
ค่ะ
วันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่ะมึงเก็บก่อนเดี๋ยวแตก จะไปยากตรงไหนวะพริกเกียร์เนี่ย
เออ
ใจเย็นนะพี่นะใจเย็นนะพี่นะ
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวแก่แล้วอะไรหายาก
เดี๋ยวผมจับให้เดี๋ยวผมจับให้
มันจะไปยากตรงไหน
จะไปยากตรงไหนวะพริกเกียร์เนี่ย
challenge นี้ผ่านนะ
หาเรื่อง
ผ่านไหม
หาเรื่องสุดๆ